เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
ถูกต้อง ระวังระวังระวังจะแฟดตรงเนี้ย หิวหา ใจก็ยิ่ง
นี่นี่ตรงนี้มันยิ่งเวลาป่ะ ครับ
No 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 ยังคนนี้ไม่เหมือนไม่เคยเปลี่ยนมีอะไรไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลา
ยิ่งเวลา
ว่า
ยิ่งเวลาวันที่ไร
ยิ่งเวลายิ่งเวลา
ยิ่งเวลายิ่งเวลายิ่งเวลาวันที่ไร ในใจก็ยิ่ง
มันง่ายมาก มันเหมือนขึ้นบันไดเลย
ยิ่งเว
เวลาว่าเหมือนหนึ่งสองสาม
ยิ่งเวลาวันที่ไร
เหมือนขึ้นบันไดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าสามสี่อย่างนี้เลย
โอ้
ยิ่งเวลาว่าที่ไร
ไส้อะไรนะไส้ ไข่กับไส้กรอก
ขึ้นอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้ไหน
ยิ่งเวลาวันที่ไร
ในใจ
ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจมันเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปีแต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
ทำไมไม่ค่อยชินเลยขอฟังกันนี่หน่อยดิเนื้อคู่ไม่รู้ว่า
โอ้ยเนื้อคู่ ยังไม่เริ่มซ้อมเลยครับไม่ครับเพลงนี้มีคน
ร้องได้อยู่แล้วป่ะ
request ครับ เป็นเพลงที่ไม่มั่นใจที่สุดใน
เพลงนี้ต้องร้อง
รู้ต้องร้องก็เลยไม่มั่นใจที่สุดไงไม่มั่นใจที่สุดแล้วที่เลือกสิบสองเพลงเดี๋ยวลองดูดิ ไม่ใช่แนวร้องเพลง
กำลังกำลังจะถึงคิดไงว่าเอ๊ะทำไมเลือกเพลงนี้ไม่น่าจะเป็นแนวถึงให้เลยเลยให้ลองร้องก่อนเลยเนี่ย
โดนโดน request ครับเนี่ย เครียด